หันมา จริง หันมา จริง สวยไหมคะ
สวย
ชอบไหมคะ
ชอบ
ชอบมากไหม
ชอบ แม่ชอบอ่ะชอบอ่ะ
ชอบมากอ่ะแม่ร้องเพลงให้ฟังฟ้าเต้น ฟ้าไปเต้นอ่ะเดี๋ยว Loving you too much so much very much right now <laughs>
เก่งจังอ่ะ
อ้าว Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเธอเธอทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมหัวใจฉันน่ะปลิว <laughs> ไหน บัลเล่สิลูกเต้นบัลเล่สิ เอาฟ้าเร็วเต้นบัลเล่ไป ดึงดึงดื้อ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  ดึงดื้อดึงดึงดื้อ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  ดื้อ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 
ลูกว่าน้ำ
ใช่ชุดว่ายน้ำชอบไหมคะ
ชอบ
ชอบมากไหม
ชอบ
<laughs> ตีขาสิตีขา ตีขา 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 <laughs> ว่ายน้ำสิว่ายน้ำ ว่ายน้ำเร็วตีขาเร็ว <laughs> โอเคสวัสดีค่ะบ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย
ฟ้าไปไหน ฟ้าไปไหน